สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับทริปวันนี้ของเรานะคะ เราจะพากันไปเที่ยวที่เกาะ Hon Tam นะคะ วันนี้เราเอ่อจะไป เล่นน้ำโคลนกัน รู้สึกเหมือนควายไม่รู้
ทำไมเราอยู่ดีๆต้องเอาโขนมาทาตัวด้วยครับ
โอเค งั้นเดี๋ยวเราลองไปดูกัน การจะไปที่นั่นนะคะ เราก็มาขึ้นเรือที่ อ่าท่าอะไรนะวินเพอร์ฮาร์เบอร์เหมือนเดิมนะคะ ทุกคนเพื่อจะไปยังเกาะ Hon Tam ไปกันค่ะ ไปกัน
แล้วก็คนที่จะไปเกาะ Hon Tam นะครับ ให้มาที่ช่องเบอร์ห้าครับ มาแล้วก็จัดการเรื่องตั๋วให้เรียบร้อย
ทุกคนคะเวลาที่เราจะไปเกาะอ่ะมันไม่ได้ว่าไปได้ตลอดเวลานะมันมีระยะเวลาในการออกเรือ ก็คือมีรอบกี่โมงนะเมื่อกี้ที่เราเห็นอ่ะสิบเก้าโมงสิบโมงอะไรประมาณนี้แล้วก็เรามาถึงตอนสิบโมงสี่สิบสี่แล้วเรือไปแล้ว
อืม
รอบต่อไปคือเที่ยงนะทุกคน
เราจะได้รอบเที่ยง
ใช่เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมานั่งรอนะคะ แล้วก็ตอนที่เราจะไปเนี่ย เราจะต้องมีการอ่าเขาเรียกว่า มาแลกใช่ไหมคะวางเงินมัดจำเพราะว่าเราไปนู่นเราจะแบบไปอาบน้ำโคลนเนี่ยอะไรประมาณนี้ใช่ป่ะเราจะต้องไปวางเงินมัดจำสำหรับการอาบน้ำแล้วก็แบบน่าจะได้พวกผ้าเช็ดตัวอะไรประมาณนี้ด้วยอะแล้วก็อย่าลืมว่า
แต่เด็กไม่ต้องนะเด็กไม่ได้นะ
อืม
ใช่ไหม
น้ำขิงไม่เห็นเสียเลย แล้วก็อันนี้นะคะเราวางไว้สองคนก็คือสองแสนดองนะคะทุกคนแล้วเขาบอกว่าขากลับก็อย่าลืมเอาเนี้ยคืน
อืม
คืนที่ที่เกาะพร้อมกับใบเสร็จเพื่อจะได้รับเงินคืนสองแสนกลับมานะคะทุกคน ตอนนี้ก็คือนั่งนั่งรอไปก่อนนะ
คือเขาเอาเงินไปทำอะไรอ่ะเขากลัวเราไปทำร้ายเกาะเขาเหรอ ไม่อยากมาจำไว้
น่าจะแบบว่ามัดจำสำหรับเผื่อลืมคืนเผื่อลืมคืนที่จะตัวอะไรประมาณนี้เปล่าไม่แน่ใจเหมือนกัน
ความเสียหายอ่ะ อ๋อโอเค
เดี๋ยวไปถึงก่อนจะบอกได้นะ พอได้เวลาแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่นะคะ มาพาเราไป ขึ้นเรือค่ะทุกคนเดินตามเขาไป เดินเลยค่ะ เขาก็จะพาเรามายังจุดที่จะไปท่าเรือ ซึ่งมันก็อยู่ข้างๆกับ cable car แหละแต่ว่ามันคนละจุดกันทุกคน แล้วก็จะมานั่งรอกันที่ท่าเรือ ซึ่งเรือก็น่าจะมาถึง ขึ้นมาบนเรือแล้วค่ะทุกคน สภาพเรือก็เหมือนแบบรถเมล์เออเหมือนรถเมล์รถบัสอย่างนั้นเลย
รถบัสเลย
แค่มันเป็นเรือ เรือ
ก็คือ ก็เป็นเรือสมัยก่อนที่ยังไม่มีกระเช้าแหละครับก็คือก็จะใช้เรือนี้ข้ามไปที่เอ่อสวนสวนสนุก
สวนสนุก
ประมาณ
เรือนี้รูปร่างเหมือนอะไรนะ
เอ่อถุงยางอนามัย <laughs> จากภายนอกเลยนะ
คือเหมือนจริงๆระหว่างนั่งเรือไปเราก็จะผ่านกับ ผ่านกับสวนสนุกตรงนู้นเลยนะคะทุกคน แล้วเราก็มาถึงเกาะ Hon Tam เป็นที่เรียบร้อย นี่ค่ะทุกคนหน้าตาเกาะ โอ้ นี่ อ๋ออ๋อเนี่ย เข้ามาถึงนะคะ เราก็จะทำการสแกนตั๋วที่เราได้มา จากนั้นไปไหนต่อ
ไม่รู้
ในแพ็กเกจที่เราซื้อมานะคะ ก็จะรวมกับการรับประทานอาหารด้วย ในเมื่อเรามาถึงเที่ยง อันดับแรกเราก็ควรที่จะไปกินข้าวก่อน
Restaurant
ใช่ เพราะไม่งั้นเราจะไม่ได้กิน มันจะข้ามไปตรงจุดนี้ ไปจ้ะทุกคนแล้วเราก็ <laughs> มัวกันไปเรื่อยๆนะคะ จนมาถึงที่กินข้าวของเรานะคะ มาที่นี่ได้ใช้ภาษาเยอะมากจริงๆไปเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันก่อนค่ะก่อนเราจะเจอค่ะทางขึ้นไปกินข้าวของเราอาจจะต้องออกกำลังกายเล็กน้อยนะที่บันไดกี่ขั้นเฮ้ยแต่ดูได้กินอาหารโชยมาละไปค่ะ ถึงที่กินข้าวเราทุกคน มันเลิศกว่าที่เราคิดว่า มันคือ
บุฟเฟ่ เฟ่
บุฟเฟ่ท่ามกลางวิวที่เลิศมาก แต่ว่ามันไม่มีเก้าอี้ดีๆแล้ว แต่ไม่เป็นไร กินก่อนแล้วกันเนาะทุกคนมันเลิศกว่าที่เราคิด ข้าวคือวิวดีเลิศโอ้ยอันนี้เราต้องกินให้คุ้มแล้ว <laughs> ใช่ไหมคุณโจการสรุปนี่ดูวิวในการกินข้าว
แค่กินอาหารก็เพลินแล้วครับกินอาหารก็เพลินแล้ว
มันไม่ธรรมดา กินข้าวกันอิ่มแล้วค่ะทุกคนเป็นไงบ้างคะคุณโจอาหาร
อลังการครับ ของเยอะ อิ่มเลยนะจุกง่วงนอนแล้วนะ
เอา คุ้มแล้วทุกคน ไปค่ะ ต่อไปเราจะไปอาบโคลนกัน เดี๋ยวไปที่เปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะคะ ที่แรกนี่เราก็ต้องมาเนี่ยค่ะ ติดต่อเอาล็อกเกอร์กันก่อนนะคะ โอเคค่ะทุกคน เราก็จะต้องไปทำการเอ่อมัดจำนะคะผ้าเช็ดตัวแล้วก็ล็อกเกอร์นะ อ่าสำหรับเราสองคนนะก็ก็คือผู้ชายคนผู้หญิงคนใช่ไหมคะ ก็โดนค่ามัดจำไปห้าแสนนะคะทุกคนต้องเตรียมเงินมาให้พร้อมนะ
เตรียมเบอร์ล็อกเกอร์มา
แล้วเราก็อาการการใช้ล็อกเกอร์ง่ายมาก ไม่ยากก็คือล็อกเกอร์เขาจะบอกเลขมาอยู่แล้ว
ไปแตะที่ล็อก
อืม
เกอร์แล้วไฟก็ติดเปิดประตูได้แค่นั้น
แล้วก็ปิดแค่นั้นเลยนะคะ จากนั้นก็แก้บเอ้ย แต่งตัวพร้อมไปลงโคลนกันค่ะ ไปอ่ะ
ครับ
เข้ามาเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ
ข้างบนก็มีนะเอามา
เขาก็จะพาอ่ะเราก็จะมาเจอกับพนักงาน
เอาข้างบน
พนักงานจะพาเราไปหาบ่อค่ะทุกคน ก็อ่าสำหรับการเข้ามาที่นี่ทุกคนเราจะใช้กับอ่าบัตรเข้าตลอดทุกอันเลยนะ ก็คือบัตรเนี่ย ควรจะเก็บเป็นรูปในโทรศัพท์ไว้นะคะ เพราะว่าเข้าทุกจุดก็คือใช้สแกนเกือบจะทุกจุดเลยนะคะสำหรับที่นี่ หน้าตาของนี่มันน้ำช็อกโกแลตหรือน้ำกาแฟเนี่ย ไปค่ะก็คือแบบ สนใจอันไหนก็คือแบบว่า ไปหาบ่อแช่ได้ตามอัธยาศัย โอ้บางคนมาเป็นกรุ๊ปก็แบบบ่อใหญ่ได้เลยอ่ะ ไปอ่ะเราจะเจอบ่อเราแล้วนะ เราส่งผู้กล้าของบ้านเราไปนั่นก็คือคุณโจนั่นเอง เชิญเลยค่ะ
เอาน้ำอุ่นครับ เดี๋ยวขอทดสอบหน่อย
อุ่นป่ะ
น้ำออกอุ่นๆครับ เหมือนน้ำกาแฟดำกาแฟเย็น
ก็เหมือนกาแฟเย็นบ้านเราดูสีน่ากินมากเลย
น้ำดีๆทำไมเขาไม่อาบกันวะอาบคนไหววะเนี่ยไอ้ลุย โอ้
อุ่นสบายป่ะ
อุ่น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 สบาย
โอเคอุ่น ไปน้ำขิง จัดไปลูก
มาลุยเลย
อ่าสภาพในการแช่ทุกคนบอกเลยว่า
ไอ้คุณช่วยกันดิ
น้ำอุ่นสบายดี
น้ำอุ่นน้ำอุ่น
เหมือนเราแช่ในกาแฟอ่ะ
นี่ แล้วก็คือแบบ พอพอลงมาแล้วถูขาขาลื่นเนียนมาก
ใช่มันลื่นมากทาหน้าให้ด้วยนะอย่างเงี้ยเห็นไหม
ใช่ โอเคอยู่นะ โอเค เขาบอกว่าเท่าที่ศึกษามาเหมือนแบบ มีแร่ธาตุอะช่วยนู่นนั่นนี่ไอเราก็ไม่รู้หรอก ซื้อแพ็กเกจมา ตามๆเขามา
โคลนน้ำตมแถวบ้านก็น่าจะประมาณเดียวกันแหละน่าจะได้เหมือนกันนะ
เฮ้ยแต่อันนี้สีกาแฟดูน่ากินเนอะแต่กินไม่ได้นะอ่ะลูกลงมาแล้ว
กาแฟ ลงเลย น้ำมันอุ่นลูก
ระวังลื่นนะลูกนั่งลง
เองจะเลอะไหมอ่ะ
เลอะได้ตัวนี้เราจะทิ้งแล้ว
ช่างมัน เราไม่ต้องปล่อยให้มันเลอะ
แม่ก็ทิ้งเหมือนกัน
มันเสื้อหนูอ่ะ
ไม่เป็นไรนี่พอเสร็จแล้วเดี๋ยวล้างได้เป็นปกติไม่ต้องห่วง เดี๋ยวเราไปเล่น
ไม่เดี๋ยวมันมีสระว่ายน้ำให้เราไปเล่นไง
เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราไปแช่น้ำโคลนกันต่อนะทุกคน ป้าบอกว่าถ้าจะอาบให้ถูกวิธีนะคะ
มันเดี๋ยวมันจะไม่ซึมเข้าสู่หัวเราเราแบบนี้เฮ้ย
น้ำกาแฟอร่อยไหม
ถามจริง มีน้ำเขอเข้าปากบ้างปะ
มันก็บางส่วนอ่ะ
แอบชิมดิรสชาติเป็นไง
มันก็บางส่วน
รสชาติเป็นไง
เหมือนเหมือนกาแฟที่ป้ากินไหม
โอ้ รู้สึกได้เลยทุกอนู
แต่ไม่มีกลิ่นนะ น้ำโคลนเขาไม่มีกลิ่น อ่า เมื่อกี้เราขึ้นจากบ่อโคลนแล้วนะคะ
โอเค
แล้วไงต่อคุณโจ
อันนี้ที่ล้างครับล้างโคลนเป็นอารมณ์เหมือน เหมือนที่ล้างรถอ่ะเวลาขับรถเข้าไปที่ล้างรถอ่ะประมาณนั้น
เอาโชว์โชว์โชว์ ไปแล้วขิง ล้างตัวเสร็จแล้วค่ะ เราก็จะมากันที่ บ่อถัดไป ซึ่ง
ถ้าไม่ลงก็รอกันนี่ก็ได้
ก็ไม่มีคนบอกว่าบ่อไหนอะเอาเป็นว่า
เออเดี๋ยวลุยนี่ก่อนเลยกัน
เราก็ดูไปเรื่อยๆแล้วกัน บ่อนี้มีอะไรบ้าง ก็คงจะเป็นมีอีตรงนั้นอะ
คนลึกวะ
บ่อนี้เก้าสิบเซนไง ก็แบบเป็นการล้างตัวอะไรประมาณอย่างนี้นะ มาตรงนี้ก็คือแบบว่าจะเป็น บ่อให้เราลงไป ว่ายน้ำซึ่งข้อเสียคือไม่มีคนบอกเลยว่า มันเป็นบ่ออะไรยังไงอะไรเงี้ย น้ำก็คือเย็นนะทุกคน ไม่ น้ำเย็นอ่ะ มันไม่ได้แบบเป็นน้ำร้อนเหมือนตอนเมื่อกี้นี้ที่เราอาบนะคะ เรียบร้อยค่ะทุกคน จบทริปการอาบน้ำโคลนของเราไปแล้วนะจ๊ะ ต่อไปทริปเรายังไม่หมด เพราะว่าเราจะไปเล่นน้ำทะเล
เล่นน้ำทะเล
กันต่อ แต่ว่าระหว่างนี้มีเด็กน้อยผู้น่าสงสารหนึ่งคน
ไม่สบาย
นางไม่สบาย นางบอกว่าน้ำทะเลนางขอแค่เอาเท้าจุ่มๆก็พอ อย่างน้อยเพื่อให้รู้ว่าได้มาแล้วนะจ๊ะ อ้าว เดี๋ยวเราไปดูน้ำทะเลของเกาะ HonTam แห่งนี้ว่าจะใสแค่ไหนจ้า ตอนนี้เรามาถึงชายหาดแล้วนะคะ ก็มีความงงๆนิดนึงก็คือว่าพอมาถึงชายหาดใช่ปะกำไลที่เราใส่นี่คือกำไลสำหรับมาเล่นน้ำที่หาดนี้
มาเล่นหาดนี้
เออ
ใช่
แล้วถ้าหากว่าเราจะฝากฝากของอ่ะ ก็ต้องวางมัดจำอีก
ก็มาจับ ห้า
ห้า
ห้าแสน
ห้าแสนใช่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 
ไม่ใช่ห้าแสนบาทนะห้าแสนดองครับห้าแสนดอง
เรา <laughs> เราก็ยังงงอยู่ดอกเราก็เลย พอดีน้ำขิงไม่เล่นไงแต่ว่าตรงพวกนี้มันมีที่นั่งเราก็เลยเอองั้นก็วางของไปเลยแล้วกันนะคะ แล้วก็ คลื่นค่อนข้างแรงอ่ะ แล้วก็ดูทางเราคงมาถ่ายรูปอ่ะ
ก็คือว่าถ้าใครเอ่อ อยากมาเที่ยวที่เกาะนี้ใช่ไหมมาเล่นน้ำก็มาซื้อไอ้แบบนี้มาเพื่อจะเข้าชายหาดมาเล่นน้ำได้
มันคือการมันคือการมัดจำสองแสนก่อนมาอ่าใช่แล้วก็คืนที่เกาะนี้นะทุกคนต้องเอาเงินคืนที่เกาะนี้ด้วย
แล้วก็ ใช่ใช่ อืม
ก็เหมือนไม่เสียแต่มัดจำค่าอะไรวะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน โอเคเดี๋ยวเรา
คือเก็บทรายเก็บทรายเข้ากลับประเทศเราหรือเปล่า
<laughs> เดี๋ยวเราไปเล่นกันก่อนนะทุกคน ไปแล้วค่ะ คนเล่นน้ำหนึ่งคน อ้าว สรุปเล่นได้หรือเปล่าไม่รู้ แต่ว่าคุณโจเข้าไปละ อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนสำหรับทริป Hon Tam นะใช่
ฮอนทำ
ทั้งอาบน้ำโคลน เล่นน้ำทะเล สนุกไหมอาบน้ำเอาเล่นน้ำทะเลที่นี่
เอ่อน้ำทะเลโอเคครับสะอาดกว่าพัทยาเยอะแล้วก็เล่นก็ไม่คันไม่อะไรแต่มันก็ออกเหนียวเหนียวนะเหนียวเหนียวอยู่แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวกลับโรงแรมอาบน้ำใหม่
แต่หนาวมาก โอเค ก็เอาเป็นว่าทริปวันนี้เราก็จบแค่นี้เดี๋ยวเราก็จะไปนั่งเรือกลับกันทุกคน แล้วก็เดี๋ยวจะไปแลกอันนี้คืนกลับมาอีก สองแสนจะบอกว่าใครจะมาเที่ยวที่เนี่ยต้องมีเงินมัดจำติดตัวไว้ประมาณ ล้านหนึ่งอะเอาติดมาแล้วกันนะทุกคน
เป็นล้าน
ใช่
วอน
ไม่วอน
ล้านวอน
ล้านล้านดองล้านดองเวียดนามดอง
เอ้ยล้านดองล้านดอง
โอเคไปแล้วนะทุกคน ไปแล้ว